อุ้ยพี่น้องจ้า ดู สองดอก ใหญ่ๆเลยจ้าทางสัตว์เดิน เพียบอยู่ในนี้ มากับสายฝนเด้อ นี่ค่ะงามๆเลยพี่น้องจ้าโอ้โหหยุมเอาเลยจ้า ตกค้ำทำเวลา ดอกเมื่อกี้ที่เก็บ ก็ยังสวยๆอยู่จ้ะคุณภาพยังดีเลย วันนี้เราได้หลายสายพันธุ์เห็ดเด้อ มาเด้อพี่น้องเก็บนำกัน หมานเห็ดเหลืองแล้วจ้ะ ไหนล่ะมองมาเมื่อกี้ ไม่ได้ใส่แว่น ขนาดเห็ดสีเหลืองเด้อ นี่จ้า ไม่รู้ทางคนทางสัตว์เดิน เพียบอยู่ในนี้ กลัวอยู่เด้อ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อที่พูดไม่หยุดค่ะมาคนเดียวจ้ะ จะแบบนี้แหละค่ะพูดให้เสียงมันดัง นู่นจะอีกดอนนึง งามๆเลยจ้ะ เหลืองอลามไปหมด นี่ก็อีกดอนจ้ะ นี่จ้ะอีกดอนนึง มากับสายฝนเด้อ ไม่ต้องใส่ถุงมือแหละพี่น้องเอ้ย มันยาก ฝนก็ตก อยู่ใต้ฟ้ากลัวอะไรกับฝนเนาะ ฝนในฤดูนี้เด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้ะ เพราะว่ามันเป็นไอ้ ฟินแลนด์เขาเรียกซึกสือซึกสือก็ฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองจ้ะ มัน ไม่ได้ตกแบบบ้านเราตกจน มีฟ้าร้องอะไรฟ้ากระหน่ำอะไรอย่างกันนี้นะคะ สวยๆจ้ะ นี่ค่ะงามๆเลยพี่น้องจ้ะ สวยๆยังมีให้เราเก็บจ้า งามๆจ้า โอ้โหหยุมเอาเลยจ้ะ ทำเวลาเด้อ นี่จ้ะ งามๆจ้า อันนี้ใช่หรือเปล่าเอ่ย มองมาไกลๆ จะไปทางไหนดี มันหลายเส้นทางเกินพี่น้องจ้า เห็ดผึ้งสามดอกนี่ เห็ดผึ้งสองดอก อันนี้อีกเห็ดอันชนิดหนึ่ง โอ้โหพี่น้องจ้า อุ้ยขาใหญ่ๆเลยจ้า นี่จ้า
โอ้ย โพดโพบักโมบักแตง
อุ้ยพี่น้องจ้า ดู
สองดอก
สองดอกสามดอก มีแต่ดอกใหญ่ๆทั้งเห็ดเหลืองเห็ดแดง เกลื่อนกาดไปหมดจ้ะ อยากให้บ้านเรามัน งอกเกลื่อนกาดแบบนี้เนาะ นี่จ้ะ กำลังขึ้นก็มี เอาทั้งแดงทั้งเหลืองเลยจ้ะ สีแดงนี่ก็ระวังเด้อ มีอันกินไม่ได้ด้วยเด้อจ้ะเด้อ อย่าไปเก็บซีซัวเด้อมือใหม่ก็โอ้พี่น้องจ้า เหลืองเป็นทองอยู่ตรงนู้น อืม เหลืองอลามเลยจ้า นู่นจ้า เดี๋ยวกิ่งไม้เกาะหัว เต็มไปหมดจ้า นู่นจ้า นู่นอีกเป็นดงเป็นดอนไปเลย เดี๋ยวไปตั้งกล้องเก็บเด้อ นู่นจ้ะงามๆทั้งนั้นเลยจ้ะ อันเกิดก่อนก็ไปบ้านเก่าอันสวยๆก็มี นี่จ้ะ อือ อุ๊ยเดี๋ยว ขอดูนิดนึงว่า งามขนาดไหนนี่ค่ะ หักไปเลยมันเสาะ โอ้ เห็ดเยอะไปหมด ฝนตกค่ำ ถุงมือเน่าแล้วเน่าอีกเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ดอกใหญ่ๆคู่ใหญ่ๆจ้ะ เดี๋ยว เอาตรงนู้นก่อน อีกสองดอก สองดอกจ้ะ อืม งามๆเลยจ้า สวยๆทั้งนั้นเลย ดอกเมื่อกี้ที่เก็บ เบลอเบล่าเลยจ้ะ ปาดขาไว้ตรงนี้ สองดอกพอแกงเด้อพี่น้องเด้อ ดอกเมื่อกี้ที่เก็บ เอ้ย เห็ดมัน ชุบฝนชุบ ฝนเขาชุบเขาก็เลยเปื่อยนิดนึง อันเกิดก่อนก็ไปก่อนจ้ะ อันไหนนั่นก็ เอาได้จ้ะ ก็ยังสวยๆอยู่จ้ะ ตรงนี้อีก อืม งัดออกมาจ้ะ ขี้ฟงขี้ฟอยมันอยู่ใต้ หญ้ามอสนะจ๊ะเนาะ ทำไงได้ อันนี้ก็แฉะแล้วจ้ะ ไว้แต่กอนี้นี่เงาใหญ่มากอยู่ใต้หญ้ามอสจ้ะ อืมออกมาไม่หมดเอาไว้ ปล่อยเข้าไป นี่ค่ะ เดี๋ยวล้วงเอาตรงนี้ก่อนเด้อ นี่จ้ะ อืม ไม่มีคนถือกล้องให้เนาะ ก็จะได้ประมาณลักษณะนี้จ้ะ ยายสนไม่ให้คุณตามาด้วยเด้อจ้ะเด้อเพราะว่ามันลื่นคุณตาเจ็ดสิบกว่าแล้ว ขนาดยายสนก็ ตกคลองไปแล้วจ้ะ อืมมันลื่นมากเด้อ อันนี้เอาไว้ให้ก็โต อันนี้ก็เล็กอยู่ ปล่อยปล่อยเข้าไปเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย เล็กๆแบบนี้ ป่านี้จะมีเห็ดเหลือง ป่าเบอร์รี่นั่นแหละค่ะ ที่ยายสนมาเก็บเบอร์รี่กับคุณตาเก็บตากฝนนั่นแหละ เก็บไปบ่นไป ตั้งแต่เก็บเบอร์รี่มาฝนตกตลอดไง อันตอนนั้นเห็ดมันยังไม่ขึ้นจ้ะ ตอนนี้เห็ดขึ้นเต็มป่าเต็มดงเลย ไม่ต้องไปป่าไหนแหละมาป่าเดิมๆตัวเองนี่แหละ อันนั้นก็เถาแล้วจ้ะ เนี่ยแก่หมด เละหมดเลย นู่นมองเห็นไกลๆนู่นจ้ะ
ข้ามไปได้ไหม
อุ้ย ขุกขัก เดี๋ยวจะล้มอีกยายยาย มันเป็นหนองเด้อ นู่นจ้ะ เห็ดเหลืองอลามงามเรืองรองไปเลย เห็ดเยอะมาก ดู ใต้รูนู่นก็มี นู่นก็มีจ้ะ เต็มไปหมดมีแต่เห็ด ป่ามันก็น่าหลงน่าหลงนะพี่น้องเด้อ แต่ยายจำ <laughs> จำต้นไม้ได้ต้นไม้ต้นนั้นมันล้มอยู่ตรงนู้น มันล้มพาดไป คลิปที่ว่ายายสนเก็บเอสองวันสุดท้ายที่ว่าป่า ถ้าพี่ๆน้องๆเข้ามาประจำอาจจะเห็นเนาะค่ะเนาะ นะ งามๆจ้ะ ที่ว่ายายตักเบอร์รี่อยู่คนเดียวอยู่ในป่านี่แหละจ้ะ แล้วคุณตามมารับเอาสองกิโลเมตรนั่นแหละ ตอนนี้เห็ดเพียบเลย ไม่ต้องไปป่าไหนแหละ หากินอยู่ป่าเดียวนี่แหละพี่น้อง ทั้งเห็ดทั้งเบอร์รี่อยู่ตรงนี้แหละ <laughs> แม้แต่เบอร์รี่ยังไม่มีใครรู้เนาะ แล้วป่าเห็ดล่ะ ใครจะมารู้ด้วย อุ้ยจกเอาก่อนเด้อ อย่าไปจกเอาคองูเด้อยาย เนี่ย งามๆเลยจ้ะ อืม ถุงมือใส่ก็เปื่อยหมดแล้วจ้ะ ทำไมถึงเปื่อยทะลุ เวลาจะลบก็คว้าต้นไม้เด้อ เอาจนถุงมือทะลุหมด ตัดต่อไม่ละเอียดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ปวดลูกตาแล้วจ้ะ บางทีก็อยากจะเอาไปเลย แต่ก็ทำให้ดีที่สุด อ้าวกระเด็น นี่จ้ะ เอาแบบรีบร้อนเลยเนาะจ้ะเนาะ อืม มีแต่ดอกใหญ่ๆ เออ ขาใหญ่ๆอวบๆไปจ้ะ เดี๋ยวจะได้เอามาตัดเอาแต่ดอกเข้าไปแล้วจ้ะ ถ้าว่าไม่ได้ตั้งกล้องนะมันไม่ได้ตัดขาเนาะ ได้ไปตั้งขยะ งามๆจ้ะพี่น้องจ้ะ นู้นอีกจ้ะ เต็มป่าเต็มดงไปมีแต่เห็ด พลานหิน ธรรมชาติด้วยจ้ะ น้ำมันเซาะ มันไหลทาง มันก็เจอเห็ดแดงจ้ะ สองดอกสามดอก เห็ดแดงก็ดูดีๆเด้อ ถ้าดอกน้อยๆอ่ะ ยายไม่ยายไม่ชัวร์ยายก็ไม่เอาเด้อจ้ะเด้อ มันมีพันธุ์ที่กินไม่ได้อยู่จ้ะ อันนี้ถ้าเอาไปก็แตกหมด <laughs> ใส่ตะกร้าทับมันไปก็แตกหมดจ้ะ แต่ถามว่าเอาไหม จะพยายามประคองไปจ้ะ อยากมาดูว่า เห็ดดำมีไหม วันนั้นที่เราเก็บเหลือเอาไว้ ป่ามันกว้าง เดินมาใหม่ก็หลงทางแล้วจ้ะ ไปทางเดิมไม่เห็นแล้วจ้ะ หลงทิพย์แล้ว เดินไม่ดีก็เกือบเหยียบจ้ะ นี่จ้า ป่างามงามพี่น้องเอ้ยออนซอน ฝนก็เท นี่ก็ขาลายอีกจ้ะ อืม กล้องจะไม่อำนวยเท่าไรเด้อ มันรุ่นประหยัดแบตเตอรี่ หน้าจอดับเอง อุ๊ยอุ๊ย ยุงเจาะตายาย ลอดเข้าไปใต้แว่น อือหือพี่น้องเอ๋ย เถาวัลย์ บาดขาดหมด นะอยู่ใต้นู้นก็มี จ้า ตอนออกบ้านมาฝนอย่างแรงเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็เหียดแล้วแหละ ฝนเริ่มเหียดแล้ว เก็บกันยาวๆเด้อ งามๆจ้ะ นู้นดอกหนึ่ง อยู่ใต้นี่ เมื่อกี้เดินมายังไงไม่เจอจ้ะ เขาอยู่ใต้หญ้าแบบนี้แหละ ถึงมองยาก เอาเห็ดแดงจักหน่อยพี่น้อง ขาใหญ่ๆงามๆนี่ ใครอดเอาได้เนาะ ฝนวันนี้ตกทั้งวันเด้อพี่น้องจ้ะ เจอเห็ดแล้วจ้ะ กล้องตัวนี้มันตั้งไม่ค่อยอยู่พี่น้องจ๋า เพราะว่าขามันไม่สมดุล เราไปเก็บมาจากปูน เยอะอยู่จ้ะ เพียบเลยจ้ะ นู่นข้างหลังนู่นก็มี เยอะอยู่พี่น้องเอ๋ย อุ้ยเกือบเหยียบ ถ้าเราเคยเอาตรงไหนก็มาเอาตรงนั้น เมื่อกี้เดินไปทางนู้นแล้ว ไม่เข้าท่าจ้ะ เดินเหนื่อยเปล่า แต่เราก็อยากเรียนรู้เนาะ ว่าตรงไหนมันมี เรียนรู้ไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันก็เป็นป่าใหม่สำหรับเราอยู่ ก็ได้ครึ่งตะกร้าแล้วละจ้ะ เห็ดสองอย่างสามอย่างปนกันนี่จ้ะ นี่จ้ะ นะดอกน้อยๆก็เหลือ นั่นแหละยายถึงไม่เก็บไปหมด ใครมาก่อนก็เอาก่อน ใครมาหลังก็ว่ากันไป เมื่อกี้มองมาเห็นอยู่ ฟ้ามันมืดด้วยจ้ะ นี่จ้ะ นู่นอีก สามสี่ดอก ขอเอาดอกนี้ก่อนจ้ะ งาม ป่ามันรกเดินเกือบเหยียบอีกแล้วจ้ะ อือเถาวัลย์บาด มีตอไม้บังอยู่ ขนาดตอไม้บังอยู่ยังเห็นเนาะยายก็ ป่ายาคาเด้อ รกมาก สภาพป่าจ้ะ เดินก็ยากเด้อ อีพ่ออีแม่เอ๋ ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรเป็นเห็ดอะไรดงนี่ ทั้งเห็ดผึ้ง ทั้งเห็ดเหลือง เต็มหมด มองเข้าไปอะเห็ดผึ้งโอ้โห สุดยอด อันนู้นก็เห็ดเหลือง ได้เห็ดอะไรก็เอานั่นแหละเนาะ เร็วไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ทั้งแฉะทั้งจืน อืมเนี่ย เปียกกระบุกกระบูด เขางอกใต้หญ้าจ้ะ อันนี้ก็คงเอาไม่ได้แล้วแหละให้เขาอยู่เป็น เชื้อนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะงามๆจ้ะ นะรอยเห็ดผึ้ง เต็มโคกไปหมดพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปหยาบหมู่บ้านเห็ดแล้วก็เห็ดเหลือง เหลืองอลาม โอ้โหย อุ้ยใช่อยู่จ้ะ ใช่เห็ดเหลืองอยู่ อุ้ยจะล่ม นู่นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหมู่บ้านเห็ด อันนั้นเห็ดพิษเด้อขาวๆนั่น ไม้กางเขนซะ เด้อจ้ะอันนี้เห็ดเหลือง นี่จ้า เก็บเลยจ้ะเก็บเลยจ้า ยากนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อไม่มีคนถือกล้องให้ แชะตอนนี้เอาคุณตามาไม่ได้ดอกจ้ะ ขนาดยายสนยังล่มอีมุกอีม่วนแล้วจ้ะ นี่จ้ะ อุ้ยฮัก เห็ดมันกรอบมากเด้อ ทำไมถึงบอกว่าเห็ดกรอบมาก ฝนตกมันเข้าไอ้ฤดูใบไม้ร่วงมันจะเป็นแบบนี้ละจ้ะ มาก็มาตากฝน นี่จ้ะงามๆจ้ะ สวยมากเลยพี่น้องจ้ะนู่นน่ะ งามมาก นี่อีกดอกหนึ่ง อุ้ยสวยๆงามมากเลยจ้ะ เห็ดเยอะมาก ยูเทิร์นกลับบ้านแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ป่ามันจะรกไปเรื่อย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มาเด้อค่ะเด้อ ลุยป่าลุยดงนำกัน ฝนตกจน ใส่แว่นตาก็ไม่ได้แล้ว ถอดแว่นก็มองไม่เห็นอะไร ยิ่งแต่มืดพี่น้องเอ๋ย ยายถอดแว่นแล้วยายก็จะไม่เห็นทาง ใส่แว่นก็ฝนแล้วลืมใส่ มองทางเฮดมองทางทางเด้อจะไปทางไหนน่ะ จะหลงป่าไหมนี่ ออกได้ไหมนี่พี่น้องเอ้ย มาลุ้นด้วยกันเด้อ ยิ่งเดินยิ่งรกไปหน้า เดินเป็นเพื่อนกันเด้อพี่น้อง ไปทางไหนดี